Un shuka i taka un shaka ta amo un shuka i taka un shaka ta amo un shuka i taka un shaka ta amo un shuka i taka un shaka ta amo.
อ่าก่อนจะไปรับชมคลิปกันเซฟขออนุญาตฝากสปอนเซอร์ใจดีของทั้งสองกันก่อนเลยนะคะ ก็ของเจ้าแรกนะคะ ก็จะเป็นในส่วนของ CookieLand Shop นะคะ เติมสนุกไม่สะดุดต้อง CookieLand Shop เลยค่ะ จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย ใครสนใจไปดูที่ description ได้เลยนะคะทุกคน ก่อนที่เราจะไปลุยศึกกันนะคะ ทุกคนก็อย่าลืมนะคะ มาที่ร้านค้าในกิลด์นะคะ เราเปิดแล้วนั่นเองนะคะ ทุกคนมีของเยอะแยะมากมายนะคะ นี่ให้ซื้อคือแบบเยอะมากทุกคนแต้มที่เราสะสมมานะคะ ก็เอามาใช้กันได้เลยจ้า นะคะ ก็เป็นจุดที่ให้เราได้ซื้อของกันเยอะเลยเนาะทุกคนเพื่อที่จะเอาไปทำนะคะ ตัวของทีมให้มันแกร่งขึ้น ซึ่งแต้มนี้นะคะ ทุกคนไม่ต้องกลัวค่ะ เรามีแต้มกันเยอะมากนะคะ เพราะว่าหลายคนอาจจะไม่รู้ว่าจะเอาแต้มไปใช้กับอะไรเนาะนะคะ ก็เอามาซื้อของต่างๆค่ะนะคะ ในการสุ่มได้เลยนี่เห็นไหมวัตถุดิบที่การพัฒนาตัวต่างๆนะคะ หรือแม้กระทั่งตัวเศษนะคะคุกกี้เนาะนะคะบีสก็มีเหมือนกันนะทุกคนมาซื้อกันได้นะคะ เอาล่ะเดี๋ยวเราไปศึกปิดล้อมกัน ในส่วนของศึกปิดล้อมในครั้งนี้นะคะ เราก็ต้องทำทีมค่ะตีอีหินนะคะ โกเลมสิ่งนี้นั่นเองนะคะพลพิทักษ์นะคะซึ่งในครั้งนี้เราจะเป็นโกเลมลูกกวาดน้ำแข็งข้อเสียเปรียบก็คือเพิ่มความเสียหายโจมตีธาตุไฟค่ะ monster จะได้รับเนี่ยนะคะ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ พลังโจมตีจะเพิ่มขึ้นนะคะ จากการกดเต็มเนาะต่างๆนะคะ ติดสถานะต่างๆนั่นเองค่ะลดพลังป้องกันของ monster นะคะ นี่คือที่แบบข้อที่เสียเปรียบใดๆเนาะแล้วก็มันจะมี buff ค่ะ ซึ่งตรงนี้นะคะมันจะมีเงื่อนไขพิเศษเนาะก็คือมีความแบบ ตาช่างนี้หมายถึงว่าความแบบสมดุลเพิ่มขึ้นค่ะนะคะ ก็เช่นเลเวลคุกกี้เนาะของเราเนี่ยจะขั้นต่ำให้ค่ะอยู่ที่ เก้าสิบเนาะคะแล้วก็ต่ำสุดจะอยู่ที่ เก้าสิบเนาะเลเวลสมบัติค่ะปรับตาม สิบสองหมดเลยคุกกี้นะคะ ระดับต่ำสุดถ้าเกิดใครที่ต่ำกว่า ห้า ดาวไม่ต้องกังวลจ้าเพราะเราจะปรับให้ ห้า ดาวทันที และบิสกิตเลเวลนะคะก็คือตัน สามสิบ นั่นเองค่ะทีมที่ใช้งานนะคะ เราใช้เป็นธาตุไฟเนาะเนื่องจากว่าชีแพ้ธาตุไฟจ้านะคะ สมบัติก็พยายามเพิ่มตัวที่เป็น damage นะคะ แล้วก็ใส่ cool time ด้วยเพราะว่า cool time การออก skill มีผลออก cool time บ่อยๆนะคะทำให้ได้ buff ใส่มันเยอะๆเลย นะคะคุกกี้ที่ใช้ก็จะเป็นธาตุไฟค่ะเราอย่าลืมนะคะไปเลือกตัวของคุกกี้กันด้วยนะซึ่งถ้าเกิดใครที่ไม่ได้เลือกมาตั้งแต่แรกค่ะจากการคุกกี้ reset หนึ่งครั้งมันก็สามารถเลือกได้เลยนะคะ เอาล่ะทุกคน อ่ะเราไปผจญภัยกันนะคะนี่อ่ะไปกันเลยนะคะเอาลืมพาดูท็อปปิ้งและบิสกิตค่ะนะคะหมาล่าค่ะนะคะตอนแรกเซฟลังเลอยู่สองอย่างเนาะว่าจะเป็น cool time หรือจะเป็นเอ่อเสียหายธาตุไฟดีนะคะแต่แต่แต่สรุปก็คืออ่ะแปะ buff เยอะๆเนาะเพราะ buff ของหมาล่ามีผลนะคะมันมีเสริมเรื่อง cri ด้วยเนาะตัวของ Dark Shock ค่ะนะคะเนื่องจากว่าเขาไม่ได้ชัดไม่ใช่ธาตุไฟอยู่แล้วเนาะเราเอามาเพื่อลดพลังป้องกันของอีกฝั่งหนึ่งนะคะทำให้เราตีแรงขึ้นก็ใส่ cool time ไปเลยจ้ะ Burning Spike นะคะก็เหมือนเดิมเลยค่ะทุกคนเพิ่มความเสียหายธาตุไฟ cool time and พลังโจมตีนะคะแล้วก็ความเร็วโจมตีถ้ามีก็จะดีมากๆต่อมาค่ะนะคะสำหรับน้องนะคะเราก็เอาไว้ heal เนาะแล้วก็เพิ่ม damage ธาตุไฟด้วยนั่นเองค่ะน้องถ้าทำ candy วิเศษนะคะทุกคนเอาแค่บวกสิบหอมปากหอมคอบวกสิบพอนี่เห็นไหมเซฟทำบวกสิบนะคะน้องเนี่ยพอทำ candy ปุ๊บมันจะเป็นธาตุไฟให้เลยนะคะนี่เห็นไหมนะคะซึ่งเราก็อ่ะเอาน้องมาเพิ่ม buff นะคะในส่วนของพลังธาตุไฟนะคะเพิ่ม ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนาะแล้วก็มีการ heal เดี่ยวของเขาค่ะนะคะเราก็ยังพอได้ heal กันอยู่นะทั้งหมดทั้งปวง นะคะแล้วก็อ่ะใช้ความเร็วโจมตีว่าจะได้ heal ไวๆนิดนึงนะคะแต่ว่าเน้น cool time เป็นหลักเลยค่ะทุกคนนะคะตอนแรกเซฟจะลองธาตุไฟแต่เซฟรู้สึกว่าโอเคเป็น cool time ละกันนะคะต่อมาค่ะตัวของอ่าผู้ดักคีนะคะก็เป็นไฟไปเลยจ้าก็จะเป็นเหมือนกับเวลาเราลงด่านเนาะทุกคนที่เป็นธาตุไฟหลักๆสองตัวด้วยกันนะคะแล้วก็ไปโจมตีกันเลยในครั้งนี้ที่เราจะไม่ได้ใช้แมกนัสไทเกอร์นะคะเนื่องจากว่าสล็อตที่เราจะต้อง buff ให้กับบอสเนี่ยมันเต็มแล้วนะคะนั้นแม็กไทเกอร์เลยยังไม่จำเป็นสำหรับการฟื้นฟูขนาดนั้นเนาะนะคะตัวของ น้องเอ่อ ยูนิคอร์นเพียงพออยู่นะคะสำหรับหนึ่งตัว นะคะเราก็ยังกดอะไรไม่ได้นะคะทุกคน โอเคค่ะ อ่าพยายามใช้นะคะตัวที่เป็น buff ก่อนเนาะนะคะแล้วค่อยใช้ตัว damage ตาม อ่าตรงนี้นะคะถ้าเกิดสมมติว่า Dark Shock ได้แบบว่าลดพลังป้องกันพอดีนะทุกคนมันจะดีมากๆเพราะว่าจังหวะที่ Burning Spike อะค่ะ ดาวตกลงมาปึ้งอ่ะเห็นไหมมันจะได้ลดเกาะตรงนี้ไปด้วย นะคะ นี่นี่นี่ทุกคน อะค่ะลดพลังพอดีโอเคนะคะ อ่าแต่ถ้าคุณทำมากกว่านี้อาจจะดีนะทุกคนนี่ปึ๊บ อ้าว monster ตรงนี้นะคะจะเพิ่มค่าความโกรธเพิ่มขึ้นเนาะเห็นไหมทุกคน แต่ buff มันเยอะมาก นะคะนี่ นะอันนี้คือข้อเสียเปรียบที่ทำให้มันเต็มหลอดนะคะทุกคน อ่ะของเซฟจะอยู่ที่ประมาณยี่สิบเอ็ดล้านค่ะ ก็ประมาณนี้นะคะสำหรับการตีเจ้าบอสนะคะโกเลียนนั่นเองเผื่อใครที่อยากหาทีมนะคะที่ตีอยู่ช่วงนี้แล้วก็ไปตีกันได้เลยนะคะทุกคนก็มาเพิ่มพลังนะคะเพิ่มคะแนนให้กับคนในกิลด์กันนะคะในการยึดเนาะแล้วก็มันจะรีให้นะคะทุกๆอ่าสามอันนะคะตอนหกโมงเย็นเนาะทุกคนก็ welcome เข้ากลับมาตีกันได้นะคะอันนี้ก็จะเป็นบางส่วนเท่านั้นทุกคนเผื่อใครที่จะเอาไปเล่นกันนะคะแล้วเจอกันในคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบายอุ้ยน้องเดินไปไหนแล้วไปแล้ว โอเคค่ะแล้วเจอกันบ๊ายบาย